แก้วสารพัดนึก นึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆมาปลูกไม้มงคลนะคะ นี่เลยค่ะ แก้วสารพัดนึกค่ะ นึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะ เขาไม่ชอบแดดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ นี่ค่ะ ใบมะขามแห้งนะคะ แล้วก็มี อันนี้คือ ขุยมะพร้าวนะคะ หรือกาบมะพร้าวที่ละเอียดนะคะ แล้วก็มีกาบมะพร้าวค่ะ กาบกาบมะพร้าวเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็มีดินค่ะ ดินถุงเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ใบมะขามลงไปเลยนะคะ กับ ขุยมะพร้าวของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ กาบมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กาบมะพร้าวนี่จะใช้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า แก้วสารพัดนึกเขาไม่ชอบดินมากค่ะ เราจะใช้ดินแค่ ไม่เยอะนะคะ ใช้ดินประมาณหนึ่งส่วนนะคะ ของพวกกาบมะพร้าวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดิน ไปแล้วก็ผสมนะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันไปเลยค่ะ ผสมไปเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ ค่ะ เรามาปลูกกันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าม๊อกจะเอากาบมะพร้าวรองไปในก้นกระถางที่จะปลูกก่อนนะคะ ลองไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ดินที่ผสมก็มีใบมะขามแห้ง มีขุยมะพร้าว มีกาบมะพร้าว แล้วก็มีดินนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราได้แล้วนะคะ เตรียมปลูกได้แล้วนะคะ ในกระถางเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าม๊อกจะเอาแก้วสารพัดนึกนะคะ ออกจากกระถางเล็กก่อนค่ะ ค่อยๆนะคะ โอ้รากเต็มเลยค่ะ ป้าม๊อกจะไม่เอาดินเขาออกนะคะ เราจะปลูกไปแบบนี้เลยนะคะ อ่า เราปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเราขุดหลุมให้ลึกหน่อยนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาใส่ไปเลยนะคะ กดทับไปเลยค่ะ กดให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าม๊อกจะเอากาบมะพร้าวนะคะ วางทับข้างบนอีกนะคะ วางทับไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มารดน้ำกันเลยค่ะ รดไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ว่าแก้วสารพัดนึกเขาไม่ชอบแดดนะคะ แล้วก็ไม่ชอบน้ำนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ป้าม๊อกต้องไปก่อนนะคะ แต่ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ